สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพูดหน่อยนะ กับพวกที่ช่างร้องอ่ะ ทำไมอ่ะ เขาจะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี คุณได้แต่ร้อง ถามจริงๆเธอวันๆไม่คิดจะทำอะไรเลยใช่ไหมทำมีแต่ร้องอย่างเดียว เขาแถลงนโยบายมาวันแรก พวกคุณก็ดิ้นกัน โอ้โห คิดว่า ปลาตกน้ำร้อนอ่ะ ทำไมคุณไม่ดูเขาก่อนว่าที่เขาทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเขามีเหตุผลแบบไหนยังไงแบบไหน ไม่ทันไรคุณก็ร้องแล้วเขาทำเพื่อที่จะให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณน่ะเสนอนโยบายอะไรมาแต่ละนโยบายอะทำกันบ้างไหม มีคนไหนทำมั่งเสนอขึ้นมา เงินเดือน450มีไหมไม่ได้ขึ้นแต่นี้พอ กำลังจะเป็นประชาธิปไตย ประชาชนคึกคืนสงกรานต์ปีนี้และคึกคืนมากเพราะประชาชนคิดว่ามีการเลือกตั้ง เพราะที่8ปีที่ผ่านมาอยู่กันแบบแล้นแค้นมากๆทุกอย่างขึ้นหมด สินค้าทุกอย่างข้าวยากหมากแพงแต่พอจะเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยเขาเสนอนโยบายดีๆขึ้นมา แจกคนละหมื่น คุณก็ไปร้องเขาโอ้โหดิ้นกันพลาดเลยแค่นโยบายออกมาแค่นโยบายเดียวก็ดิ้นกันพลาดแล้วทำไมอ่ะ ถ้าคุณอยากได้ใจประชาชนน่ะคุณก็เสนอนโยบายของคุณขึ้นมา นโยบายแบบไหนก็ได้ที่ขึ้นมาแล้วถูกใจประชาชนเพราะประชาชนเป็นคนตัดสิน ไม่ใช่พวกคุณมาตัดสินเขา แค่เขาเริ่มอ่ะทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเขาก็บอกแล้วว่าของเขาอ่ะทำเป็นแบบไหนเป็นระดับระดับแบบไหน เงินเข้าไปไว้ที่ไหนแล้วออกยังไง เขามีบอกหมด เขาบอกทุกอย่างแต่พวกคุณไม่เคยฟังอะไรได้แต่ร้องขอให้คุณได้ร้องไว้ก่อน ทำไมอ่ะเขาเสนอนโยบายอันนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยพวกคุณเนี่ยกลัวเหรอ กลัวเขาแลนสไลด์ใช่ไหม ถ้าเกิดพวกคุณคิดว่าให้ทำไมคนรวยทำไมไม่ให้คนจน ใช่ไหมพวกคุณก็อย่าไปเอาสิ ใช่ไหมคุณก็ไม่ต้องไปซื้อเงินก็อยู่ในบัตรประชาชน6เดือนมันก็หมดไป แต่ประชาชนคนรากหญ้าที่เขาอดมื้อกินมื้อ ที่อดมา8ปีที่ทำอะไรก็ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองหากินก็ลำบาก เขาจะได้เอาเงินตรงเนี้ยไปหมุน ให้ระยะ4กิโลของเขาเนี่ยมีเงินหมุนเวียนไปไปมาจะทำให้ธุรกิจมันดีขึ้นมามั่ง ถ้าพวกคุณไม่อยากใช้คุณก็ไม่ต้องรับรับทำไมอ่ะเงินมันอยู่ในบัตรประชาชนคุณก็ไม่ต้องไปซื้อ แต่มีเหรอคิดว่าน่าจะไม่มีนะที่ว่าจะไม่เอาอ่ะ ตอนบัตร30บาทรักษาทุกโรคก็พูดกันแบบนี้ ดิฉันคนหนึ่งที่ชอบมากบัตร30เพราะดิฉันเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเดือนนี้เข้ามา 2-3 รอบดิฉันก็เสียแค่30มันไม่ดีกับประชาชนตรงไหนอ่ะเขาทำทุกวันเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อคนใดคนหนึ่ง แต่พวกคุณน่ะที่พวกช่างร้องทั้งหลายอ่ะ ทำไมคุณไม่กลับไปแนะนำหรือแนะแนวพรรคของพวกคุณที่คุณชอบอะ ว่าเสนอนโยบายอะไรดีๆเพื่อที่จะโดนใจประชาชนแบบนี้มั่ง ที่ประชาชนที่เขาตื่นตอนเนี้ยเขาตื่นรู้เนี่ยเพราะเขาอยากได้นโยบายดีๆที่ทำให้เขาอยู่ดีกินดี อยู่ให้เขามีความสุข ที่ผ่านมาพวกเขาอะไม่มีความสุขตัวรวมทั้งตัวดิฉันด้วย ทำอะไรก็ไม่ดีอะสินค้าก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นขึ้นทุกอย่าง แล้วค่าแรงวันละ300กว่าบาทพอเหรอ กับชีวิตครอบครัวที่เขามีลูกอีก2คนนะเขาพอไหม แต่นี่เขาเสนอนโยบายอะไรดีๆขึ้นมาเนี่ยทำให้ประชาชนคึกคืน กระฉับกระเฉงอยากจะลงเลือกตั้ง ทุกคนมีพรรคในใจหมด ถ้าคุณอยากได้ใจประชาชนคุณก็เสนอนโยบายดีๆออกมาให้เขาเห็นเพราะประชาชนเป็นคนตัดสินพวกคุณไม่ใช่พวกคุณตัดสินพวกคุณ ยังไม่ทันไรคุณก็ตัดสินพวกเขาแล้ว อึดอัดมาหลายวันแล้วนะเห็นพรรคเขาโอ้โหนะแถลงนโยบายวันที่5หรือเท่าไหร่เนี่ยพอแถลงปั๊บโอ้โหร้อนกันเป็นไฟเลย เหมือนอะไรที่มันตกน้ำร้อนอะแล้วดิ้นอะนึกออกไหมไม่ต้องดิ้นขนาดนั้นเพราะประชาชนตัดสินพวกคุณไม่ต้องดิ้น เขามีการพูดหมดเขาไปพูดกับกกต.พูดกับหลายๆคนที่ว่าที่สัมภาษณ์เขาว่าเงินมายังไงได้มาแบบไหนเพราะว่าพรรคเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้ว เขารู้ว่าเขาจะต้องเอาเงินจากตรงไหนมาเขาไม่ใช่แต่ว่าได้แต่กู้กู้ ที่ผ่านมานี่กู้อย่างเดียวเลยแล้วพวกคุณไม่เห็นร้องเลย ฮะที่กู้ออกมาเนี่ยเดี๋ยวกู้แจกไอ้นั่นเดี๋ยวกู้แจกไอ้นี่อ่ะแต่เนี่ยเขายังไม่ได้ทำให้เห็นให้เขาทำก่อนดีไหม ฮะถ้าเขาเป็นรัฐบาลจริงๆแล้วเขาทำไม่ได้พวกคุณค่อยโจมตีเขาแต่ฉันรู้ว่าพวกคุณน่ะรู้ว่าพวกเขาทำได้คุณถึงได้ร้อนไง เพราะก่อนที่เขาจะเสนอนโยบายอันนี้มาเขาต้องประชุมกันก่อนแล้วว่าเขาทำได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเสนอนโยบายออกมาที่ผ่านมานึกจะพูดอะไรก็พูดขอให้มีคนเข้ามาเลือกกูก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วกูจะทำไม่ทำไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นครั้งนี้ที่เลือกตั้งประชาชนถึงไม่ค่อยเชื่อพวกคุณไงเพราะพวกคุณพูดแล้วพวกคุณไม่ทำ แต่พวกพรรคเขาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาพูดแล้วเขาทำได้ แล้วเขาทำทุกนโยบายที่เขาพูด คือเขาพูดจริงทำจริงอ่ะ ก็เลยอยากจะบอกพวกที่ร้องทั้งหลายเนี่ย หยุดร้องไว้ก่อนไหมดูเขาทำก่อนไหมว่าเขาทำได้ไหม ถ้าเขาทำไม่ได้คุณค่อยถล่มเขาเหยียบเขาทำยังไงกับเขาก็ได้เพราะเขาพูดแล้วเขาทำไม่ได้เพราะมันมีคลิปไว้อยู่แล้ว มันมีหลักฐานอยู่แล้วว่าใครทำได้ไม่ได้ หลักฐานที่ผ่านมาที่จะขึ้นเงินเดือนคนงาน450หรืออะไรต่างๆมันก็มีหลักฐาน แต่คุณก็ แถกันไปวันๆหนึ่งอะ แต่พรรคเพื่อไทยนี่เขา ไม่แถเขาพูดแล้วเขาทำเขาแถลงนโยบายให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นที่เขาเข้ามาเป็นรัฐบาลก่อนที่เขาจะให้คนละหมื่นเนี่ยเขาก็ตุ้น ใช้ในระยะเวลา6 เดือน ใกล้ไกลแค่4 กิโลเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้นๆที่เป็นอยู่ เพื่อจะเศรษฐกิจมันจะได้ดี ใช่ไหม เชื่อว่าประชาชนทุกคนที่เขารากหญ้าเนี่ยเขาอยากได้ บ้านหนึ่งเนี่ยเขามีถึง 5-6 คนมีพ่อมีแม่มีลูกที่อายุเกิน16บ้านหนึ่งอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 60,000 30,000 50,000 เงินตรงเนี้ยเขาสามารถมาเปิดร้านค้าเล็กๆเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายของได้มาเป็นทุนเพื่อที่จะซื้อของเงินหมุนเวียนมันจะได้เข้าไปหมุนเวียนกันไปใน รัฐบาลที่เขาตั้งคิดไว้ ใช่ไหมที่พวกคุณทิ้ง300เนี่ย ซื้ออะไรมาได้มั่ง ฮะน้ำมัน2 ขวด100 ฝาแล้วมาม่าอีก2 แพ็คก็หมด แต่นี่เขาก็ตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเพราะที่ผ่านมามันลำบากเขาก็ต้นเบื้องต้นเท่านั้นก่อนพอเขามาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะกระตุ้นตรงนี้หลังจากนั้น ที่เขาแถลงออกไปเขาจะค่อยๆทำไป เงินที่เขาจะขึ้นก็ระยะเวลากี่ปีล่ะ7 ปีเขาถึงจะให้ขึ้นไม่ใช่ว่าให้ขึ้นแล้ว พวกที่เป็นเจ้าของโรงงานจะเจ๊งไม่ใช่เขาก็จะกระตุ้นไปพร้อมๆกัน แต่พวกคุณไม่ฟังอะไรอ่ะก็ร้องเขาอย่างเดียวเลยเพราะกลัวไงกลัวเขาจะแลนสไลด์อย่างเดียวตอนเนี้ยกลัวมากๆพวกคุณนี่กลัวมากๆเลย ดูทุกวันนะทีวีดูแล้วอุ๊ยอะไรวะเนี่ย พวกคุณน่ะมีการศึกษา ทุกคนมีการศึกษาหมดทำไมไม่เอาหัวไปคิดน่ะ ทำไมพรรคเพื่อไทยเขาก็มีหัวสมองอันเดียวเหมือนกับพวกคุณน่ะ ทุกคนมีหัวสมองอันเดียวเหมือนกันหมดทำไมไม่คิดน่ะทำไมไม่คิดเหมือนเขา เขาคิดได้เขาได้ใจประชาชน เขาเดินทางไปไหนไปปราศรัยที่ไหนคนมาดูเขาเยอะแยะโดยที่ไม่ต้องเกณฑ์ ใช่ไหมคุณทำไมไม่เอาอย่างเขาล่ะคุณต้องเอาชนะใจให้ได้แบบเขา ใช่ไหม ถ้าคุณชนะใจประชาชนได้เนี่ยคุณก็จะยืนหนึ่งเหมือนเขายืนหนึ่ง เพราะเขาอยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเขาเห็นประชาชนลำบาก ที่ผ่านมา8 ปีเนี่ยมันลำบากกันมากๆเขาถึงอยากจะกระตุ้นตรงนี้ที่จะให้คนละหมื่นน่ะพวกคุณก็มาร้องว่าทำได้ไหมจะเอาเงินมาจากไหน ถ้าพวกคุณคิดว่าพวกคุณรวยกันแล้ว ลูกหลานรวยกันแล้วพวกคุณก็ไม่ต้องไปซื้อตรงนี้เงินมันก็อยู่ในบัตรประชาชนนั้น6 เดือนมันก็หมดไปแล้วคุณก็ไม่ต้องซื้อให้คนที่เขายากจนน่ะไปซื้อ ใช่ไหม โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยพวกคุณเนี่ย ฉันฟังดูแล้วมันโอ้โหมันอึดอัดไงถึงต้องออกมาระบายเนี่ยมันอะไรกันนักกันหนาเช้าขึ้นมาก็จะร้องเช้าขึ้นมาก็จะร้องโอ้โหร้องกันจังเลย แล้วอีกหลายๆพรรคที่เขาเสนอนโยบายขึ้นมาก็จะแจกเหมือนกันทำไมคุณไม่ไปร้องเขา ไปร้องสิพรรคนั้นก็แจกพรรคนี้แจกมีพรรคไหนมั่ง ที่จะเสนอนโยบายมาแล้วไม่แจกอ่ะ เขาแจกและเขามีที่มาที่ไปให้เห็นโดยชัดเจน ไม่ใช่ว่าพอเป็นรัฐบาลปั๊บคุณเอาไปคนละหมื่นละหมื่นโดยที่ไม่มีที่มาที่ไปแต่นี่เขามีที่มาที่ไปให้พวกคุณเห็น พวกคุณดูเขาก่อนได้ไหมว่าเขาเป็นรัฐบาลแล้วเขาทำได้ไหม หรือว่าที่ผ่านมาเขาเป็นรัฐบาลแล้วเขาทำได้พวกคุณก็เลยกลัวเขา กลัวเขาจะแลนสไลด์แต่รู้ไหมที่พวกคุณทำอย่างเงี้ย มันทำให้พรรคเพื่อไทยดีขึ้นเยอะๆเลย ทำให้คนเห็นว่า โอ้โหคนที่กลัวเขาแสดงว่าเขาว่าทำได้แน่นอนแต่ส่วนตัวดิฉันและฉันเชื่อว่าตัวฉันนะฉันเชื่อเขาทำได้เพราะที่ผ่านมาเห็นแล้วว่าเขา แสดงนโยบายอะไรออกมาเนี่ย เขาทำได้หมด ทำจริง เชื่อได้เลยว่าทำจริงเชื่อใจเขาได้เลยพรรคนี้พูดอะไรขึ้นมาทำได้เพราะก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาเขาประชุมกันก่อนแล้วว่าเขาทำได้เขาถึงพูด ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะคือคนที่ร้องอ่ะฝากไว้ให้คิดหน่อย ชีวิตมันไม่ได้เริ่มต้นด้วยที่อายุเท่าไหร่นะแต่มันเริ่มต้นด้วยคุณคิดได้เมื่อไหร่ ฝากข้อคิดไว้ให้หน่อยนะพวกที่ช่างร้องทั้งหลายอ่ะ